ดีครับผมพบกับผมหนึ่งนะครับกับเกมpoke sagaนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาเล่นโซกาเลโอนะครับ ก็ตัวนี้นะครับผมก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับ มาก็ ชะตานะครับ ขอเริ่มด้วยชะตาก่อนนะครับ ก็ยังไม่ได้อัพอะไรเลยนะครับก็จะมาอัพในคลิปนี้เลยนะครับ โอเค ก็ยัดเข้าไปในฟาร์มนะครับ มาเลยดีกว่า ปึ๊บ ตัวนี้เป็นตัวที่ดีมากตัวหนึ่งเลยนะครับ มันจะไม่ได้นะ ต้องขอใช้ ขนมปังนะครับ ผมขอเลือกตัวนี้เลยแล้วกันนะครับ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ปึ๊บ เอาออกก่อนนะครับเอาตัวเดียวก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ไปถึงไหนแล้ว ถึงตรงนี้นะครับ โอเคได้มาแล้วนะครับ ก็อัพกันไปเลยดีกว่า ปึ๊บได้มาเท่าไหร่ เลเวลยังไม่ถึงนะครับต้องอัพเลเวลให้ถึงก่อนนะครับ โอเคอัพไปเลยดีกว่าผมจะอัพให้หมดเลยนะครับ โอเคได้65นะครับ ไม่ถึงนะ ปึ๊บ ขออัพ ulti เลยแล้วกันนะครับ ส่วน skin ลึกลับนะครับก็ใส่เวล3ก่อนนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็น เดี๋ยวขอดูการโจมตีเป็น Attack นะครับ ก็จะขอใส่ Attack นะครับ Attack แล้วก็ ฮิวเลือดนะครับ แล้วขอเพิ่ม speed อีกนิดหน่อยนะครับโอเค อาวุธขอไม่ใส่แล้วกันนะครับ ประดับไม่ใส่ ริบบิ้นไม่ใส่นะครับ ไม่บวกนะครับ แล้วก็ทุกอย่างไม่กดนะครับ ขอรีคุณสมบัตินิดนึงนะครับ ขอเป็นสีม่วงแล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็นพลังจิตแล้วก็เหล็กนะครับ มาอ่าน skill กันดีกว่านะครับ
ในการต่อสู้ไม่ได้รับผลกระทบจากการลดของ
Attack Special Attack Def Special Def และความเร็วนะครับ โอเค skill ต่อไปนะครับ ธาตุเหล็กนะครับ สร้างความเสียหายธาตุเหล็กเมื่อโจมตีมีโอกาส cri เกิด cri ขอบเขตแบบเดี่ยวพลังโจมตี 90 นะครับ โอเค skill ต่อไปนะครับธาตุหินนะครับ สร้างความเสียหายธาตุหิน Attack ลดความเร็ว 20% ต่อเนื่อง 3 รอบนะครับ ขอบเขตแบบเดี่ยวพลังโจมตีอยู่ที่ 75 นะครับ โอเค skill ต่อไปนะครับธาตุพลังจิตนะครับ สร้างความเสียหายธาตุพลังจิต Attack ลดการป้องกันของฝ่ายข้ามนะครับ ฝ่ายข้ามน่าจะเป็นฝ่ายตรงข้ามนะครับ ขอบเขตแบบเดี่ยว พลังโจมตีที่ 75 นะครับ โอเค มา skill สุดท้ายนะครับ เป็น ulti นะครับผม ulti ก็สร้างความเสียหายธาตุเหล็กนะครับ Attack ลดการป้องกันของฝ่ายตรงข้ามนะครับทำให้ศัตรูอยู่ในสถานะผิดปกติ สร้างความเสียหายเพิ่ม 50% นะครับ และเพิ่มโอกาสติดครินะครับ ขอบเขตแบบเดี่ยว พลังโจมตีที่ 150 นะครับ ถือว่าสูงเลยนะครับ พลังโจมตีนะครับ โอเค เราจะมาลองกันเลยดีกว่าเดี๋ยวนะ ธาตุเหล็ก ธาตุพลังจิต ธาตุหิน ธาตุเหล็ก หิน พลังจิต ธาตุเหล็ก อยากไปอยู่กับธาตุเหล็กจังเลย แต่ธาตุเหล็กมัน เหมือนจะไม่มีตัวบัฟธาตุนะ ธาตุเหล็กนะครับ โอเค ผมขอไปกับตัวซับแล้วกันนะครับ ซึ่งเป็นธาตุแฟรี่เรานี่เองนะครับ โอเค พลังอยู่ที่ 1,600,000 นะครับ โอเค มาเลยดีกว่านะครับ 3,600,000 ไปที่เพื่อนกันเลยนะครับ 3,600,000 นะ ผม ไม่กล้าลองมากนะครับ ขอเป็น 3,900,000 ก่อนแล้วกันนะครับ ผมไม่แน่ใจ skill นะครับว่ามันจะดีหรือเปล่านะ แต่เหมือนเขาจะเอาไปใช้กันเยอะอยู่นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็เหมือนจะเอาไปใส่กับลูนาร่านะครับ น่าจะเป็น ถ้าเป็นร่างเมกาน่าจะไปด้วยกันได้นะครับ ประมาณนี้นะ พลัง skill ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ถือว่าแรงอยู่นะ คิดว่านะ ปึ๊บอุ้ยแรงแรงอยู่แรงอยู่แรงอยู่ หรือพลังเรามากกว่าอยู่แล้วนะครับนิดหน่อย โอเค3.9 ล้านผ่านไปนะครับ ขอไปสัก4 ล้านแล้วกันนะครับ4 ล้านเราจะมีไหมเอ่ย โอเค มี4.9 ล้านนะครับ เอ้ย4.4 ล้านนะครับ มี4.4 ล้านนะครับ โอเค จัดมาเลยดีกว่า skill ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ใน ธรรมดานะ แต่คือต้องแปลงร่างก่อนไง ตัวนี้นะครับ ตัวนี้แพ้ธาตุไฟนะครับ บอกไว้ก่อนว่าแพ้ธาตุไฟแบบ รุนแรง ไม่มีโอกาสโจมตีนะครับ พลังโจมตีถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ผมเห็นในเลเวลสูงๆนะครับ ที่เขาเอาไปเล่นกันนะครับสำหรับตัวนี้นะ ก็เห็นอยู่กับลูนาร่านะครับ อุ้ยพลังโจมตีเกือบหมดหลอดเลยอะ่ะ ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับตัวนี้นะ พลังโจมตีแรงใช้ได้เลยนะครับ บุยแข็งแข็ง แทบไม่ได้โจมตีนะครับ บุย โอเคมันจะไม่จบนะครับ ผมขอตีเองดีกว่าตูมหายไปหนึ่งตัว โอเค สุดท้ายขอปล่อยออโต้แล้วกันนะครับ ปึ๊บ ติดสตันไปหน่อย ulti อุ้ย ulti หาย ulti สวยเลยนะครับ ผม ผมว่าน่าจะใส่อีกสักตัวหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นลูนาร่าแล้วกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับ มันต้องเป็น master ก่อนนะครับสำหรับตัวนี้นะครับสำหรับ2ตัวนี้ skill มันถึงจะ combo กันนะครับ ก็พลังอยู่ที่5,700,000นะครับ ไปดูกันดีกว่า 5,700,000ผมลอง5 ล้านก่อนแล้วกันนะครับ5,100,000นะ คือผมก็ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ตอนนี้ skill มันยังไม่ combo กันนะครับ มันต้องรอให้มัน เป็น master ก่อนนะครับ skill มันถึงจะ combo กันนะ ulti ตีไม่เข้าเลยนะครับ ทีมนี้แข็งมาก เราจะเสียหลักอย่างเดียวเลยนะครับ ดูซิว่าทีมนี้เราจะจบได้หรือเปล่านะครับ พลังเราเยอะกว่าอยู่นะ เยอะกว่านิดนึงนะครับ โอเค ตูมหายไปนะครับ โซกาเลโอเราเก็บได้นะครับ ตัวสุดท้ายว่าไง เป็นกราดอนใต้ดินนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โห เก็บได้ลูนาร่าเก็บได้นะครับ โอเค ถือว่าสวยเลยนะครับ โอเค เราจะไปลองกันที่6 ล้าน 6,600,000ก็กันนะครับ นี่น่าจะเป็นทีมสุดท้ายแล้วนะครับ ผมว่าน่าจะไปต่อไม่ได้แล้วนะ เพราะว่า ร่างนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ เพราะร่างนี้ไม่ได้แกร่งอะไรมากมายนะครับ ส่วนมากโปเกมอนตัวไหนที่มันดีๆนะครับ มันจะแกร่งอยู่ตรงร่าง master นะครับ บอกไว้ก่อนเลยคือร่างนี้ เก่ง ก็ ไม่ได้มากกว่าโปเกมอนธรรมดาเท่าไหร่นะครับ จะเป็นตัวไหนก็เถอะ มันไม่ได้เก่งอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับ ก็จะเป็นบางตัวที่มาใหม่ๆนะครับ ที่บอกว่า มันจะเก่งจริงๆนะครับ เหมือน จะไม่ตีตัวเดียวนะผมขอตีเองดีกว่า โอเคตีไปทีละตัวแล้วกันนะครับ อ๋อไม่กด ถ้าอย่างนั้นก็ ธาตุผีเข้าไปเป็นไง ธาตุหินเข้าไปเป็นไงโอ้โหบินอยู่ก็ เอาธาตุผีไปกินซะ ธาตุเหล็กเข้าไป ดูพลังเราไม่ลดเลยนะครับ หมายความว่าตัวนี้ถือว่าหนาเลยนะครับ จะจบไหม ไม่ยอมจบเว้ย ไม่จบไม่จบ ไม่จบ ยังไม่จบอีกอันติไปเลยดีกว่าปึ๊บหายไปหนึ่งตัวนะ โอเคเราจัดธาตุพิษไปเลยดีกว่า ติดมึนไปสิ ติดมึนไปสิอันติไปสิ เหล็กไปสิ ติดมึนไปอีกหนึ่งที ไม่ติดมึนเว้ย ธาตุพิษไปสิอันติ อุ้มอุ้ยเกือบหมดหลอดนะครับ เจออันติเข้าไปเกือบหมดหลอด ความมืดหายไปหนึ่งตัว ธาตุหิน เพิ่มความเร็วนิดนึง เอาธาตุพิษไปกินอีกธาตุพิษไปกินอีก เป็นไง ธาตุหินเข้าไป โฮโอนี่ก็อย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่ามันต้อง เขาเรียกอะไรนะ โฮโอนี่เป็นตัวที่ยื้อไฟนานที่สุดนะครับโอเคจบได้นะครับ ผมคงไม่ไปต่ออีกแล้วนะครับเพราะว่า เกมสุดท้ายเมื่อกี้ก็ถือว่าตึงมืออยู่นะครับ แต่ก็พลังเราก็น้อยกว่านะ โอเคครับสำหรับโซกาเลโอนี่ผมจะบอกว่ายังไงก็ต้อง เป็นร่าง master ก่อนนะครับถึงจะมาเล่นจริงได้นะ ผมดูแล้วมันก็ดีแหละอ่านดูแล้วมันก็ดีแหละถือว่าใช้ได้เลยนะครับ แต่มันก็ยังไม่ที่สุดนะ มันจะต้องเป็นร่าง master นะครับ มุมมองของผมนะคือ ถ้าเป็นร่าง master นี่นะ โอเคมันก็จะ skill มันจะ combo กับลูนาร่านะครับ ถ้าในทีมมี master ลูนาร่านะครับ ในแต่ละ turn master ลูนาร่าจะเพิ่ม 100% พลังโจมตีนะครับ ก็ ต้องแปลงร่างก่อนนะ ถึงจะมา สู้จริงได้นะครับ ถ้าตอนนี้ก็สู้ไปก่อนก็ได้นะครับ ตัวนี้มันใช้ได้จริงๆนะครับ เพราะว่าเวลสูงๆเขาก็เล่นกันอยู่นะครับ สำหรับมีลูนาร่ามีโซกาเลโอนะครับ อีกตัวหนึ่งก็ จะเป็นตัว sup หรือไม่ก็เป็นตัว แล้วแต่นะครับ บางทีก็เป็นตัว ทำ damage อีกตัวหนึ่งหรือไม่ก็ เป็นตัวเปิด buff นะครับ buff ธาตุพลังจิต buff อะไรก็ว่าไปนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับหลับฝันดีครับผม